สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับ ท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของท่านจะดีขึ้นด้านใด และที่สำคัญหากติดขัดมีปัญหา จะมีทางแก้ทางออกหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้ดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในช่วงจังหวะที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเพราะท่านจะมีโชคมีลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นและสามารถคาดหวังได้นะคะ ฉะนั้นไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตามและหากกำลังคาดหวังสิ่งที่ท่านลงมือทำทำให้เต็มที่ไปเลยค่ะเพราะว่างานจะประสบความสำเร็จเดินทางแล้วมีข่าวดีปากมีเสน่ห์คนนิยมชมชอบผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนมีดวงได้สิ่งของบางอย่างที่ท่านพึงพอใจและยังคงเหนื่อยนะคะอุปสรรคและปัญหาจะมีมาไม่ขาดและที่สำคัญ ท่านโชคดีก็ตรงที่ว่าทุกๆปัญหาที่เข้ามาท่านมักจะแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเองนะคะ บางช่วงเหนื่อยมากเพราะว่ามีเรื่องให้ท่านต้องรีบเร่งดำเนินการรีบทำท่านจะมีความรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยจังงานเยอะจังนั่นก็รีบนี่ก็เร่งนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้แนะนำนะคะให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างทำในสิ่งที่ชอบอาจจะเป็นการนั่งศาลาริมน้ำเย็นๆให้ลมพัดโชยลมตีหน้านั่งใต้ต้นไม้ที่มีลมพัดสบายสบายอากาศถ่ายเทดีๆนะคะหากมีบุตรหลานก็เล่นกับเขาคุยกับเขากอดเขา เล่นกับสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ของท่านก็ได้ชาร์จแบตและพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะท่านจะดีขึ้นทันตาเห็นมันอาจจะเป็นการเหนื่อยหน่อยสำหรับช่วงนี้แต่ท่านจะดีขึ้นหากท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างมีแรงมีกำลังพร้อมสู้พร้อมลุยงานอีกครั้งนั่นเองค่ะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎดวงดีนะคะในช่วงเดือนกรกในช่วงเดือนกันยายนขออภัยนะคะเดือนกรกฎาคมไม่ใช่นะเดือนกันยายนค่ะถึงแม้ว่าท่านนั้นจะเหนื่อยแต่มันจะเป็นการเหนื่อยแล้วได้มาค่ะเหนื่อยแล้วจะทำสำเร็จ เอาล่ะทีนี้ก็ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะความเหนื่อยยากลำบากสลัดทิ้งไปค่ะสู้โว้ย มาเจาะลึกด้านการงานของท่านกันบ้างเป็นอันดับแรกนะคะ การงานของท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้ดีขึ้นค่ะ จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น อะไรก็ตามที่เคยยากสำหรับท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วงระยะเวลานี้จะง่ายขึ้น ไม่ค่อยจะติดติดขัดขัดเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และที่สำคัญคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือ ท่านจะมีกัลยาณมิตร มีคนดีคอย คอยเคียงข้าง ตัวท่านเองก็ความคิดลื่นไหล ไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาได้ไวมาก คิดอะไรก็ลื่นไหล ฉลาดหลักแหลม ไม่ค่อยจะติดตื้อ ไม่ค่อยจะตื้อๆตันๆ เหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะคะ มีเสน่ห์ คนนิยมชมชอบ คำพูดคำจาก็ดูน่าเชื่อถือ ท่านจะมีโชคลาภจากการพูดคุย เรื่องที่สำคัญสำคัญ งานจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เช่นพ่อค้าแม่ขาย ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ทำงานบริการ ช่วงนี้โดดเด่นมากๆ พูดแล้วได้งาน พูดแล้วได้เงิน นอบน้อมถ่อมตนจะเป็นการดีต่อตนเองที่สุดนะคะ มีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่น ขออนุญาตเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านจะช่วยเหลือใครก็ตามให้ท่านนั้นช่วยด้วยเหตุด้วยผล อย่าใจดีจนเกินไปจะทำให้ท่านเดือดร้อนในภายหลัง ระวังเอ็นดูเขา เอ็นเราขาด อย่าเชื่อใจใครมาก บางท่านล้มละลายเพราะการช่วยเหลือคนอื่นมีมาแล้วนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านช่วยเป็นรายๆไป ไม่ไหวก็ให้ปฏิเสธไปบ้าง ไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องช่วยทุกคนนะคะ การติดต่อสื่อสารยื่นเอกสารต่างๆ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี บางท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ มีโชคลาภแต่ว่าโชคลาภจะมาจากตัวของท่านเองนะคะ ฉะนั้นเหนื่อยแล้วมีแต่ได้กับได้ออกพบปะผู้คนดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่าเก็บตัว เพราะท่านจะได้รับรู้อะไรดีๆ จากการที่ท่านได้พูดคุยกับคนที่ท่านไปพูดคุยด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าระวังการติดต่อสื่อสารผิดพลาดนะคะ ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องพูดคุยด้วยคำพูดที่มีความชัดเจนในคำพูดเอกและที่สำคัญนะคะ ระมัดระวังเอกสารหายหรือโดนตีกลับค่ะ ขอให้ท่านระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ เอาล่ะ มาที่การเงินของชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎกันบ้าง การเงินของท่านอยู่อยู่ในช่วงที่ ดี ท่านจะมีรายรับมากขึ้น มีดวงได้เงินที่ท่าน ไม่คิดว่าจะได้พ่อค้าแม่ขายสินค้าขายดีมีดวงได้กำไรพิเศษ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จนะคะ ท่านมีดวงได้เงินจากการพูดคุยค่ะ ได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา มีคนคอยช่วยเหลือ support และหนุนหลังท่านด้านการเงินด้วยนะคะ ได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ และสำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย ท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ รับซ่อม service รายรับของท่านเข้ามาเรื่อยๆ ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่างานบางงานมักจะมาในรูปแบบที่ด่วนๆเร่งๆ อะไรที่ท่าน คาดไม่ถึง ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นบ่อยมากเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย และระวังคนผิดนัดเลื่อนนัด ท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจารับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปากนะคะ ช่วงนี้ท่านทำงานเก่งมากหาเงินเก่งด้วยรายรับเข้ามาดีมาก แต่ จะไม่เหลือเก็บออมเพราะว่ารายรายจ่ายค่อนข้างสูงนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับ บ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกในช่วงเดือนกันยายนนี้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคนรอบข้างบางคนจะเพิ่มสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะเพิ่มขึ้นและจะหมดเงินไปกับการพบปะนัดหมายหรือออกงานสังคมมากขึ้น มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ หรือไม่ก็จะได้ซื้อสิ่งของให้กับคนที่ท่านรักและเคารพ จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้อง ใช้เงินไปกับคนรอบข้างค่อนข้างที่จะบ่อย รายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายและรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึง ก็จะเข้ามาด้วยฉะนั้นอย่าใจดีกับใครมากเกินจนเกินไป ในเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะช่วงนี้มีคนจ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพ แต่ว่าโดยภาพรวมหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายก็พอ จะมีใครบางคนทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจและหัวร้อนอยู่บ้าง ยังไงก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ อย่าใจร้อนวูบวามนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมท่านก็เอาอยู่แหละกับคนที่ทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโหเดินทางบ่อยค่ะ จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ดีนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้ มีเสน่ห์และเนื้อหอมจะดึงดูดคนใหม่ๆให้เข้ามาหานะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ในช่วงเดือนกันยายนนี้ชีวิตคู่ถือว่าดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา คู่ครองจะให้การช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่อง และท่านเองก็อย่าถือสาหาความคู่ครองคนรักมากนักนะคะ หากคู่ครองหงุดหงิดใส่บ้างก็ให้อภัยเขาไปค่ะ เพราะเขามีเรื่องที่กำลังวิตกกังวลใจ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา ฉะนั้นดูแลเอาใจใส่คู่ครองให้มากๆ ถามไถ่คู่ครองให้บ่อยๆ เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ สำหรับ การทำบุญในช่วงเดือนกันยายนนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำบุญนะคะ ท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยค่ะแต่ถ้าหากคิดไม่ออกจริงๆก็ทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคโลหิตหรือไม่ก็ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะข้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามนะคะขอให้ท่านเงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นให้ท่านคือผู้โชคดีมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหากท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเป็นพิเศษก็กดที่ Super Thanks ได้นะคะและกราบขอบพระคุณทุกๆคำชมคำติ น้อมรับทุกๆคำ ติชมที่เข้ามาค่ะอ่านทุกเม้นแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกเม้นขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ